สวัสดีตอนเช้าๆครับ หลังจากที่ฝนตกหยุดครับ ตกเมื่อเช้านี้ตกมาก็ไม่เยอะครับ ออกมาดูมิ้ม ที่ผูกไว้ครับ ยังอยู่ครับนู่นครับปลายนิ้วมือผมชี้เลยครับ มีหลายวันแล้วครับ อยู่นะครับไม่ใช่ไม่อยู่ครับ เอารังผูกไว้เอาแต่น้ำหวานไป ถ้าใครยังจำคลิป ที่แล้วได้ตรงบ่อลูกรัง อยู่พุ่มไม้ครับ ก้อนน้ำหวาน อูมๆเลยนะครับ แต่ไม่รู้จะมีเยอะหรือยังเนี่ยครับ เดี๋ยวจะลองเขี่ยๆดูครับ ถ้ามีน้ำหวานก็จะเอาไปครับ ถ้ายังมีไม่เยอะผมก็จะปล่อยไว้ครับ เนี่ยครับนี่ทางด้านนี้ครับ เดี๋ยวลองเขี่ยกันดูครับสักครู่ครับ ทำน้ำหวานได้เร็วมากครับ ปิดตาอย่างสวยเลยครับเนี่ยครับ รังนี้ผมผูกไว้นะครับ ผูกไว้เมื่อคลิปที่แล้ว ถ้าใครดูคลิปที่แล้วก็จะจำได้ครับ เนี่ยครับรอยผมตัดไปจากกิ่งเนี่ยครับ แล้วมันอยู่สูง ผมผูกไม่ถึง ผมเลยย้ายมาผูกตรงนี้ครับเนี่ยครับ ยังมีอยู่ครับเนี่ยครับน้ำหวานเต็มๆเลยครับ <coughs> เดี๋ยวสักครู่นะครับ อย่างนี้ต้องขอครับ เดี๋ยวตัด แล้วรางนี้ก็จะผูกไว้อีกเหมือนเดิมครับ ทีนี้จะไว้กิ่งไหนดี เดี๋ยวต้อง มองหากิ่งครับ กิ่งอาจจะไม่ค่อยมี เนี่ยครับ สวยงามครับ เดี๋ยวลองเขี่ยดู เขี่ยตัวออกครับ โอ้ น้ำหวานเยอะอยู่ครับ เนี่ยครับ วิธีตัดมิ้มรอบสองครับ ไปเดี๋ยวสักครู่ครับ เดี๋ยว หาที่ตั้งกล้องครับ เดี๋ยวตัดกันครับ ขอก่อนครับรังนี้ครับ เดี๋ยวรังผมจะไม่เอาครับ ผมจะผูกไว้เหมือนเดิมครับ สวยๆเลยครับเนี่ยครับ ไปครับ เดี๋ยวตั้งกล้องสักครู่ เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวจัดการตัดกันครับ กรรไกรตัดก่อน เดี๋ยวผมจะผูกไว้กิ่งนี้ครับ เดี๋ยวขอตัด เดี๋ยวต้องเดินเอามีดก่อนนะครับ หรือต้องเอามีดมาปาดรังออกครับ เดี๋ยวสักครู่ครับ เดี๋ยวปาดรังกันสักครู่ครับ ปาดรังออกก่อน ตรงไหนไม่รู้นะรัง มันก็เริ่มต่อยครับ ปาดรังออกไปผูกไว้ที่เดิม ที่ใหม่ครับ สักครู่ครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาผูกรังทิ้งไว้ครับเนี่ยครับผูกไว้อย่างนี้เลยครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวผมจะผูกรังทิ้งไว้ เพื่อให้อยู่ต่อครับ อยู่นะครับไม่ใช่ไม่อยู่ต้องผูกรังไว้เงี้ยครับ เดี๋ยวสักครู่จะเห็นว่าตัวจะมาเกาะ แล้วก็หลังจากนั้นเดี๋ยวก็จะสร้างน้ำหวานใหม่เราก็จะมาตัดรอบ3กัน ดูเอาไปทิ้ง ผมจะใช้เถาวัลย์ผูกไว้ครับ ผูกไว้ให้แน่นๆเลยครับ ผูกทิ้งไว้แบบนี้ครับเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวตัวก็จะมาเกาะ แล้วก็จะทำน้ำหวานต่อ ต้องตัดหมดก่อน ได้เรียบร้อยครับ <coughs> เรียบร้อยครับผูกไว้เรียบร้อยแล้วครับ ผูกไว้อย่างนี้ครับเดี๋ยวอีกสักครู่ เนี่ยครับจะเห็นได้ว่าตัวเริ่มไปเกาะรังแล้วครับ เดี๋ยวเรามาตัดรอบ3กันครับถ้ายังอยู่นะครับถ้ายังไม่มีใครเอาไปก่อน เมื่อกี้ผมตัดออกไปจากกิ่งเนี้ยครับ ครั้งแรกตัดจากนู่นครับอันนี้ครั้งที่3ไปครับเดี๋ยวไปหาที่อื่นกันต่อครับอันนี้ผูกไว้เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยว อีกประมาณ ไม่ถึง10วันนะครับหรือประมาณเต็มที่ก็10วันครับมิ้มจะทำรังเร็วมากครับเดี๋ยวเขาก็จะมา ทำน้ำหวานต่อครับน้ำหวานต่อจากคอนบนแล้วก็จะมาตัดเอาอีกครับ ไปครับ ตัวเริ่มไปเกาะที่รังแล้วครับ เนี่ยครับอยู่นะครับไม่ใช่ไม่อยู่ ตัวก่อดำเต็มแล้วครับ เริ่มทยอยบินเข้ามาเกาะรังแล้วก็หลังจากนั้นก็จะสร้างน้ำหวานต่อประมาณ1อาทิตย์นะครับก็จะเริ่มมีน้ำหวาน ประมาณ10วันก็จะเต็มครับ เดี๋ยวไปดูอีกรังครับที่ผมปาดไว้รังนู้นอยู่ต่ำๆครับอยู่พุ่มไม้อย่างนี้เหมือนกันครับแต่อยู่ต่ำอยู่เกือบประมาณติดดินนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับไปครับ มาถึงที่รังที่2แล้วครับ ที่ผมผูกรังทิ้งไว้เดี๋ยวเราไปลุ้นกันครับว่าจะยังอยู่หรือเปล่า มีใครเอาไปหรือยัง ใครเอาไปหรือยังเนาะ มันเงียบๆโอ้ยังอยู่ครับแต่ไม่รู้ว่า โอ้น่าจะยังไม่มีน้ำหวานครับ ยังครับกำลังเริ่มทำครับ เนี่ยครับที่ผมผูกทิ้งไว้ครับรังที่สองอันนี้ต้องปล่อยระยะทิ้งไว้ก่อนครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันใหม่ครับ รังน้อยอยู่ข้างบนต้องใส่ลมพัดรังขาดไปแล้วครับข้างบนโน้นที่ผมบอกคลิปที่แล้วมาที่ผ่านมา อันนี้ผูกทิ้งไว้ครับ ไปครับเดี๋ยวไปหาที่อื่นกันต่อครับ ผูกไว้อย่างนี้ก่อนครับเดี๋ยว กำลังเริ่มจะทำน้ำหวานเนี่ยครับ ไปครับ ไปดูที่ใหม่กันต่อ มาอีกจุดหนึ่งครับมาเจอตัวบินเข้าเข้าออกออกอยู่ตรงนี้ครับ โอ้เห็นรังแล้วครับอยู่ข้างในพุ่มข่อยเนี่ยครับ อยู่ในนู้นเลยครับคุณผู้ชมครับ ไม่รู้เห็นกันหรือเปล่านู่นครับลายๆอยู่ในนู่นเลย เดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยว หาขี้หญ้าทำครบกันนู่นครับลายๆนึงครับ เดี๋ยวเอาเป่า <laughs> พูดผิดครับเอาควันไฟเป่าสักหน่อยครับสักครู่ครับ ไปเป่าควันใส่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวสโลว์กันครับ อาจจะไม่ค่อยเห็นชัดเจนนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสักครู่ได้ครับ ขอตัดครับอยู่ข้างในเนี่ยครับ สักครู่ครับสักครู่ครับก็จะยากสักหน่อยนึง ติดนู่นติดนี่อาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่พี่น้อง โอ้โหได้บอกแล้วติดอีกติดอะไรเนี่ย ติดอะไรวะ โอ้ก้อนน้ำหวานนี่ก็ไม่ธรรมดาแล้วครับ เนี่ยครับ ก้อนน้ำหวานใหญ่อยู่ครับ เขย่าเขย่าเคาะตัวออกก่อน เมื่อกี้โดนเบ้าตามาแล้ว อันนี้ไม่รู้จะโดนอะไรอีก เนี่ยครับก้อนน้ำหวานครับ แจ๋วเลยครับเยี่ยมๆเลยครับก้อนน้ำหวานมิ้มช่วงนี้ครับบอกได้เลยครับว่าน้ำหวานกำลังสวยงามเลยครับเนี่ยครับ อันนี้ไม่ค่อยปิดตาครับแต่น้ำหวานเต็มทุกหลอดทุกรูนะครับเนี่ยครับ เต็มเลยครับทุกรูเลย ไปครับเดี๋ยวไปหาที่อื่นกันต่อครับไปครับ จากจุดเมื่อตะกี้นี่มาเลาะดูทางนี้ มองเห็นดำๆโอ้มิมครับนู่นหนึ่งรังอยู่บนนู่นครับ โอ้มิมยังอ่อนอยู่สมั้งครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันดีกว่า น่าจะยังอ่อนอยู่ นู่นเลยครับ แต่น้ำหวานนี่น่าจะมีแล้วละ โอ้ น้ำหวานทำไมกลมอ้วนใหญ่จัง ปุ๊กลุกเลย เนี่ยครับ โอ้น้ำหวานก็ปุ๊กลุกเลยครับ โอ้โห น้ำหวานนี่อ้วนกลม ยังจะเป็นน่าจะเป็นมิมอ่อนอยู่ครับเดี๋ยวผมจะปล่อยไว้ดีกว่าครับ ปล่อยไว้สัก 4-5 วันค่อยมาดูใหม่ครับ เดี๋ยวเดินไปดูพุ่มนู้นกันครับพุ่มข่อยในนู้นครับ น่ามีอยู่ครับ แต่ไม่รู้จะมีหรือเปล่า ยังมองไม่เห็น มีวี่แววอะไรดำๆ ต้องดูดีๆครับ พวกนี้ซ่อนครับ บางทีอยู่ติดดินเลยละครับ โอ้ รังนก ตกใจนึกว่ารังมิ้มครับ ดำๆนู่นคือรังนกครับ ไม่รู้ว่านกอะไรเหมือนกัน เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นครับ ฝั่งนู้นมองไม่เห็นต้องเดินไปดู อ้อมไปดู อ้อมมาดูฝั่งนี้ไม่รู้จะมีหรือเปล่า ชอบซุ่มอยู่อย่างเงี้ยเดี๋ยวอยู่ตามต่ำๆบางทีอยู่ติดดินรังเบ้อเร่อเลยแหละครับ ไม่มีครับ พี่น้องครับ ยังไม่เห็นมี ไปถอยไปดูทางนู้นกันดีกว่า ออกครับ มาดูอีกจุดหนึ่งครับ มิมหรือเปล่าดำๆอยู่โน่นครับ โอ้ใช่ครับ มีหลังหรือยังเนาะเดี๋ยวก้อนน้ำหวานก็ใหญ่ๆอยู่นะ โอ้ยังอ่อนอยู่มั้งครับเนี่ยครับ น่าจะยังอ่อนอยู่ครับ ยังไม่มีน้ำหวานครับ เดี๋ยวต้องปล่อยไว้ก่อนครับ เนี่ยครับ หลังใหญ่นะครับ ถ้าเป็นเต็มๆไปปล่อยไว้ก่อนดีกว่าครับ ไปกลับไปที่ใหม่กันต่อครับ สงสัยจะต้องกลับบ้านแล้วหรือยังไงไม่รู้ครับเนี่ย ฝนฟ้าเริ่มจะครึ้มค่ำครึ้มค่ำครับ อีกรอบนึงครับ เมื่อเช้านี่ก็ลงมาแล้วรอบสองจะเอาแล้วครับ ไปครับเดี๋ยว หากลับบ้านกันดีกว่าครับ เดี๋ยวยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปผมมาตลอดนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปหากลับบ้านกันครับ ถ้าเจอก็จะได้ชมคลิป ถ้าไม่เจอก็ต้องจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ ไปครับ